ร็อบบานาลาตะจอันฟีกุลูบินากิลลันลิลลาซีนาอามานูร็อบบานาอินนะกะกออูฟุรรอฮีมดูอาสุดท้ายขอให้มาญาติว่ายาอัลลอฮ์อย่าให้หัวใจของข้าพเจ้าเนี่ยแค้นเคยอีกเลยถ้าตรงนี้ได้นะนอนก็เป็นอิบาดัตหมดเลยเพราะหัวใจคนนี้คือหลุดพ้นและบริสุทธิ์ไปจากสิ่งต่างๆนั่นก็หมายถึงว่าอัลลอฮ์ให้เนืมาตเขาก็ชูโกตอัลลอฮ์ตะอาลาให้บาลาเขาก็ซอบาได้คือในเรื่องมายังทีนี้ไปบวชบวชไม่ต้องมีหน้ามายัง บวชไม่ต้องใส่เสื้อโต บวชไม่ต้องใส่ผ้ากุงใส่อะเนี่ยเรามายังเนี่ยโอ้ยแต่งตัวนี่ผมนี่ใส่เสื้อตัวขาดบันไม่รู้กี่จันกี่จันแต่เวลาบวชท่านไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นอัลลอฮ์ไม่เอาแล้ว ไม่มีน้ำมายังกับบวชใส่ที่มันเป็นแบบนั้นนะแสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เล่แล้วกายก็เราที่เล่ที่ใจเป็นลักว่าจะบวชหรือไม่บวชเพราะบวชก็มันมีเสระดับปันก็ไม่ต้องใช้แล้วคนบวชอ่ะ ท่านไม่ต้องมีอะไรตั้งสิ้นข้อหัวใจท่านอย่างเดียวอ่ะ ท่านลองทำเลย เพราะมายังนี่เรายังเรายังแต่งตัวสวยเลยนะแต่พอบวชอะไรตั้งสิ้นไปตรงอัลลอฮ์ไม่เอาท่านเลยอัลลอฮ์เอาแค่เพียงหัวใจของท่านอย่างเดียวว่าบวชได้ไหมไม่ฟังเพลงไม่ดูหนังไม่เล่มวยไม่ยุ่งเคยนี่ในเรื่องบวชทีนี้สุดท้ายฮัจญ์พอฮัจญ์ชายพาซ่องพื้น พาเอรอบใช่ไหม เวลาจะข่าวเอรอบต้องใส่เสื้อตัวไม่ได้นะใส่อะใส่แต่ชายสารบัญแบบนี้ไม่ได้ขาดบันไม่ได้ใส่ไรไม่ได้สักสิ่งเดียวนั้นใส่ที่ชายได้เฉพาะซ่องพื้นมันห่อปามายาตมันปลาห่อมายาตใส่นี่พี่น้องที่เราของเราอัสรอที่มันอยู่ในลูกอนหาเนี่ยมันเต็มเปี่ยมไปด้วยข้อคิดต่างๆเพื่อให้เราเห็นว่าเราข่าวฮะอัลลอฮ์นั้นต้นไม่ต้องอวดอัลลอฮ์อะไรสักอย่างเดียวนึงค่อยต้นผ้าหัวใจมาหาพระองค์พ่อไม่ต้องอวดว่าเรารวยไม่ต้องอวดว่าเราอาลิมไม่ต้องอวดว่าเราต่างมากไม่ต้องอวดอะไรตักสินแต่ถ้าข้าวบวชก็คือนาไวตูลิลละมายังก็ลิลละฮัจก็ลิลละซะกาตก็ลิลละอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เละอะไรตักสินอินนัลลอฮะลายังซุรุอิลาซุวาริกุมอัลลอฮ์ไม่เละภาพภายนอกวะลายังซุรุอิลาอัจซามิกุมวะอัมวาลิกุมไม่เละทรัพย์และไม่มีร่างกายแต่วะลากินยังซุรุอิลากุลูบิกุมอัลลอฮ์เละแต่ใจถ้าใจเราไม่ดีก็จะเละเสีย ทีนี้ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาเล่เราผ่านหัวใจเราก็สามารถเล่อัลลอฮ์รับผ่านใจได้เหมือนกันอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮูให้เจ้าข่าวหาอัลลอฮ์มันเจ้าเห็น อ่าทีนี้ก่อนอัลลอฮ์มองมาเราก็มองรับเลยและมองเรือ อินชาอัลลอฮ์เนาะในโอกาสถัดไปใช่ น้องถามผมว่าคู่ให้ดูอา แต่เปกของดูอามีอยู่สองอย่าง ทำให้เราได้ถึงเป้าหมายจริงๆดูอาก็เปรียบเสมือนนกตัวนึงที่มีปีกอยู่สองข้างถ้ามันหักข้างนึงข้างใดนกนี่หักต่อให้เป็นพญาอินทรีก็บินไม่รอดต่อให้เครื่องบินก็บินไม่ได้ถ้าปีกหักจะดูอาสั้นจะดูอายาวทั้งวันทั้งคืนไม่เกี่ยวให้ชายปีกดีโซกอย่างหนึ่งก็คือกินอาหารฮาลาลเลือกกินนบีบอกว่าเจ้าจะเดินไปมากาก็ตามเจ้าจะเดินไปเรียนจะเหนื่อยแค่ไหนก็เลยแต่ถ้าอาหารไม่ไม่ฮาลาลเราจะไม่รับดุอาของท่านหนึ่งสองอัสซิดกุลมากอนก็คือพูดจริงและทำจริง ถ้าว่าจริงเนี่ยแม้แต่เนียดกันลอกเนียดตัวเองไม่ได้อะ อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุแกมัด มาของแกไว้ที่หน้ามัสยิดแกออกไปเลยก็มาของแกซูนพอมาของแกลุดไปเสร็จเลยก็แกก็เนียดในใจว่าถ้าหากว่าใครพบมาแกแกที่ซอดากอไปเลยแกแต่พออยู่แกทำท่าที่ข้าวมัสยิดมีคนบอกยาอับดุลลอฮ์ได้มาของท่านผมพบมาให้แล้ว แกนึกที่ไปเอามาแกลบ แต่แกนึกว่าแกเนียดว่ามาของแกนั้นจะซอดากอแกบอกว่าเหมือแกเนียดว่าจะซอดากอเลยแกก็ซอดากอไปเลยถ้าแกเอาลบแสดงว่าแกฮกมา ที่เราได้ยินลักเอที่ว่าไปสู่ปองไงไหม ข้อเหลานั้นจุดเดียวคือให้เห็นว่า ความจริง จริงคำแรกมันก็จะเป็นเปกที่นี่คนเมื่อจริงและกินอาหารฮาลาลข้อดุอาอะไรอัลลอฮ์ก็จะรับ